อิหยังมาติงดอกแดกดอกแดกทางหน้านี่ เอ้า อิหยังวะ ทางบาป แม่นนก <laughs> ทางหน้ารถพะแม่นหมา เผือกน้อย เผือก อีเผือก อีเผือก <laughs> มึงนี่ โพดโพเด้อสูนี่เนาะ เออ เอ้า คือจั่งใด๋จะสิเมือนำกูบัดนี้หือ สั่งเธอ หือ มันสั่งเธอ ไป พาน้องเผือกเมือก่อนบัดนี้ อย่าสร้างวีรกรรมเด้อสูสองโต เออ คันกูย้าน <laughs> ใช่ เออ คันสูย้านกูลาบสูน่ะ สูอย่าสร้างวีรกรรม เผือกน้อย มันมักขี่รถแหมพี่น้อง เออ มาจอดสิลงก็บ่ลงแหม มักขี่ ปกติสิเห็นอีเอี้ยงเดะเนาะ เป็น ไปขี่บ่อนนี้ เห็นอีเอี้ยง บัดนี้เห็นอีเผือก โอ้ กูซังสูเดะ อิหยังบาดนี้หือ โอ้ย ชีวิตเรานี่พี่น้องเอ้ย อยู่กับสัตว์นี่ มัน มันม่วนเดะ <laughs> ไสแหละ เอ้า บักนาคก็มา อืม บรรยากาศ อั่น บ่ต้องเอามาลงให้มันอยู่หั้นแหละ พี่น้องที่จริงแล้วมันเป็นคู่ปรับกันได อีเผือกน่ะไล่จิกอีนี่น่ะ จักสิตายสิยังมื้อนี้นะ ไล่สวบแล้วหั้นบ่ทัน หยุดนั่นเห็นบ่ เบิ่งลงไปอยู่นำกันนี่ สิเป็นคู่ปรับกัน ลงไปอยู่นำกัน โอ๊ยเออ
บอ
โอ๊ย โอ๊ย
บอมันสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้
มาอยู่กู เอออยู่หั้นแหละ
อ
พี่น้องเอ๋ย หลังจากที
เบิ่งในหูนะ
่ เราเว้าไปเมื่อวานนี้เนาะ ที่ในคลิปเราเว้าไปเมื่อวาน โอ้ กางเกงเข้าวิน ว่า ความคิดส่วนตัวหั้นนะที่ว่าเราว่า เออ บ่หลายก็มีผู้ใหญ่ใจดีแบบว่าคอยซัปพอร์ตเลาแบบนี้นะ พ่อน้องไข่ดาวนั่นเดะ แบบซัปพอร์ตเลาผู้ละสองร้อย สามร้อย สี่ร้อย ห้าร้อยก็ว่าไปแบบนี้นะ พอแบบบ่ได้ไปหาคิดซีพะนะ ก็มีผู้ใหญ่ใจดีอีหลีแหม ฝากเงินมาให้ สี่ร้อยล้าน
เฮ้ย
โอ๊ย สี่ร้อยล้านเขาถูกเลขพี่น้อง <laughs> ครูปั๊บ จักมันคิดจั่งใดเลาจั่งมานำมื้อนี้ก็อีเอี้ยงนะปกติปานสิมานำ
บ่เผือก พ้นคิ้วมึงคือยาวเด้อเผือก
ขนตาน่าวมึง
<laughs> ขนตา
มาขนตายาว
พี่พี่เอามือเอามือขึ้นไว้พี่ลูก นี่ เออ อืมที่ยืนบ่
บ่ มันอยากนอนบ่ มันบ่ยืนได มันสินอน
นี่จับนี่ลูกจับ
อืม
อืม
มันก็นอนหั้นแหละ ขดอยู่หั้นแหละอืม
อืม เอาตาหน่อยพูด
อืม ก็ตาน้อยโพดแหละ เอ้า
อืมอ๋อเป็นตาสั่ง
อืม <laughs> เพิ่น แท้แท้เพิ่นใหญ่ เพิ่นหั้กทำตัวคือเด็กน้อย อืม แล้วก็นอนบัดนี้นอนขดอยู่หั้นแหละ
อืม
อืม
เอื้อยไปไหน
เดี๋ยวล้างบ้าน
อืมเชิญเข้าในอีก
อืมไปล้างบ้านไปแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดินข้างในได้ไหมขายกำลังสอบรถอยู่ได้ยิน
กำลังกำลังสอบรถฮะเอิญ
เมื่อกี้นานแซ่แดกเอิ้น
เดี๋ยว
เลาซ่อมรถอยู่พี่น้อง
โดย รถมันเพ่เบรกมันติด
คือมาเขาไปสอบอยู่ในค่ะแท้
อืม
ก็เลยอันนั้นแล้วมา
รถก็บ่แม่นรถเจ้าของ
แต่ว่ามาแต่เอาร้านออกมาแล้วเบรกรถติด
เป็นรถเจ้าของอั่น เป็นรถเจ้าของเรือนพี่น้อง
อ่า
ก็คือเป็นรถ อั่น อั่น ผัวเก่าเอื้อยเพิ่นนั่นแหละ ใคแต่ได้ใช้ ใคแต่ได้ขี่
ได้
เอ้า จอดไว้ก็จักสิเฮ็ดหยังเนาะ เอาไปขี่เท่านั้นตั่ว เอ้า
อืม
ยายยายยายเอ้ย
<laughs> โอ้ กูซังเดะ พี่น้องเอ้ย พ่อน้องเขา มื้อนี้น่ะพ้อน้องไข่ดาวน่ะไม่เท่าไหร่ อีเผือกกับอีเอี้ยงแย่งซีนไปเบิดเลย <laughs> ตั้งแต่เข้ามาพู้น
บ่เผือก
อันนั้นเชิญเขาในขออนุญาตเจ้าขออนุญาตขออนุญาตเด้อ
ปูสาดให้พี่น้องเอ้ย เรานั่งพื้นก่อนเลย เราก็ลากสาดมา อิหยังอันนี้นะ เบาะ โอ้ นั่งงาม
ถ้าผู้ได้ผมไม่เหยียบที่ไก่ท่า
พระเอกกับนางเอกกำลังก้าวออกมาพี่น้องจากเรือน
มามา
ทำอะไรสองเท่า
มาไหมครับมาบัดดีไปลูกเร็ว
สองเท่าทำอะไร
กิน
พี่มานั่งพี่
พากันเห็ดกิน
มานั่งพี่ ได้หยังกินนะ
ต้มกบตัวหนึ่งป่น
โอ้ย ปูสาดนี่ครับไปนั่งพื้น
มันเป็นนั่ง
นางเลยนะ
บ่เห็นสะ
โอ้ยให้นาง
เผือกอยู่หั้นแล้ว
หอดบ่ได้
อย่าสร้างวีรกรรม หยุด เราเว้ากันแล้ว
นั่งพี่จ้ะ
อยู่หัน
สบายดีพี่จ้ะ
เป็นอันนั้นละ
นี่ย้ำเข้ามาพี่ ย้ำเข้ามาพี่ก็ได้
โอ้ยมา
ได้หยังกินก่อนได้หยังกิน
เฮ็ดหยังกินเดี๋ยวนี้
ต้มกบป่นอันมาแล้วสบายด
สวัสดีอีกรอบสีองน้องพี่น้องจ้ะ
พี่น้อง
อ๋อ สบายดีพี่น้อง
โดย
อ่า
สบายดียามแลงมื้อนี้
โดย
ต้มอัน
คัน คันเมฆบ่บังอั่นตะเว็นนี่แดดก็สิส่องมา
กบตัวหนึ่งป่น
ไปลูกไป
คือเก่ามื้อนี้
แม่น
ว่าที่ต้มกบป่นข้างอยู่ค่ะตัวหนึ่ง
เออ
มาก็หอบเลยไปส่งคนลายทางรถมันติดเบรกเบรกมันติดเลยสอบอยู่ว่ายังบ่แล้ว
คือได้กบเกาะ
กบอันตั้งแต่มือห่อขาวคนละบัดนี้คอยว่า เพราะว่าสิเอาขึ้นเทิงแล้วใส่ธงผัดถึงมื้อวันชิ้นแล้วมาเทคืนมาแล้วพอเอาลงหม้ออันทางใหญ่มันหลดตายเบิด
อืม
พอคนละตากอยู่ค่ะ
มันบ่ยืนแหมกบน่ะเนาะ
อือ
เพิ่นไปขายไปขาย
เป็นได้คือเห็นใส่สโลมเมื่อยบ่หรือบ่
เมื่อยเอื้อยเมื่อยมื้ออัน
อืม เราก็ลืมถามพี่น้อง เป็นแนวใดไคแหน่แล้วบ่
อืมไข้แล้วบ่
ก็จักไข้บ่ไข้ไปหาเฮ็ดมื้อเช้านี่จนนั่งผงกอยู่
ยังบ่ไข้ดอกหากะใส่ยายังบ่ทันทั่ว
ใส่อีก
วิ่งหัววิ่งหาง
กับ กับอันยาวิตามินหั้นเด้
อือ
หนาวมึงกูไหล <laughs> กระเบื้องเนิน
อันเมื่อยบ่จักเมื่อยแล้วข้อยก็สั่นว่าบ่บ่บ่วับเขาเป็นเอามื้อข้อยมากับ
เอ้า ตบหน้าตบตา
มื้อเช้านี่เพิ่น
สาวควรมาแต่ปักศอก
มื้อเช้านี่ไปหาเห็ดมื้อเช้านี่พาเพิ่นไปหาเห็ดเพิ่นอยากไป
<chuckles>
ไปข้อยก็นั่งไปอยู่นำเหงาไม้ข้อยบ่ได้หาดอก
เพิ่นถอดสโลมเมื่อวานเพิ่นก็อยากไปเลยเมื่อวานเขาก็เลยว่าบ่ให้ไปก็อย่าว่า
เอื้อยเพิ่นก็เอาหนึ่งเฮ็ดไปให้เฮานะพี่น้อง
นั่นแหละว่า
อืมเฮ็ดออกแล้วอยากไปหา
อืม
อืม
มื้อนี้ได้ โอ้ ได้กินเห็ดหลายอยู่มื้อนี้
เมื่อยหำเอ้ยเอื้อยนั่นเมื่อยสะสมหรือจั่งใดเจ็บหัวนี่น่ะนี่
อืม
แม่นแม่นมันเมื่อยสะสม
เจ็บแต่ถ้าเจ็บคือเอาอิหยังแทงนี่เดี๋ยวนี้คุมื้อ
ปวดหัวไมเกรนบ่
จักข้อยบ่จักนี่นี่เจ็บนี่นี่นี่เจ็บคือมีแนวมาเสียบจุ๊บเสียบจุ๊บนี่เจ็บก็เจ็บรอบๆมาแบบ
เผือก
กระเพาะเพิ่นก็ขึ้นเพราะกระเพาะ
นี้เจ็บหัวนี่
อีเผือก
ซั่น อ้าวว่า
จักมันเจ็บอิหยังแนวนั้นเจ็บ
อืม
ไมเกรนหั้นแหล้ว คิดหลายแล้วมันสะสม
ไมเกรนเดี๋ยวเรามียาอยู่สิมาให้ดอก
อืม
เป็นเมื่อยนะเมื่อยเพราะว่าวาบมื้อนั่นน่ะแต่เก่าเมื่อย
ยาปวดยากินกินก่อนนอนได้
แต่ข้อยก็ไปมาได้อยู่ข้อยก็อันนั้นอยู่ได้
ยาไมเกรนน่ะ
ตอนที่อั่น
เมื่อยอยู่หากบ่ได้เป็นแบบนี้
ไปเลี้ยงงัวก็กับเฒ่าแก่เพิ่นซื้อมาให้ยาที่ว่าคือน้องเว้านี่แหละยาไมเกรนไมเกรนนี่แหละ
มัน อืมยาแก้ไม่แก้ปวดหัวไมเกรนแพงน้อยๆเองดอก
ให้เพิ่นกิน มากินแล้วเซา
บัดพ่อข้อยมามื้อนี้กลางคืนโลค่ำมาเพราะว่า
แพงส่ำสองนิ้วนี่ เอื้อยทั้งเมืองเอื้อยทั้งเมืองไทยผากมาให้เอง
สั่นว่าวาบเข้า
เว้าพื้นเป็นไมเกรนน่ะ โอ้
โอ้ยทรมานได้
อย่าให้พบอย่าพ้อเถาะหลาบ
นี่นะนี่ทางมื้อห่อ
โอ้ย
หลาบแล้ว
เฮาน่ะไข้มาเลยนะ
ข้าวต้มนะเบิดมื้อเออ
พัดแต่กินของเอื้อยผากมาให้นะ
เบิดมื้อมื้อห่อ
เรา
เอื้อย
ข้าวต้ม
น่ะจักไป
นั่นทางปราจีนบุรี
น่ะ
เราน่ะไปเซาญ้อนยาอิสังหวา
ผากมาให้
เขาเจ้าจัดให้ในร้านขายยาอยู่กรุงเทพพู้นแหละ เอ้า กล้องน่ะเงี่ยงหน้านี่
อืม
ห่วยกูพะละ <laughs> กูพะลาดน้ำเงินอยู่บ่พะลาดอันนั้นนะ
แบบเมื่อยนี่บ่แล้วบ่ทั่วโลดเป็นไปเลยยังว่าสั่นว่าว่าไปวิบ่จักเมื่อยสั่นว่าบ่บ่ว่า
อืม กูใกล้โพดบ่จัก
บ่ธรรมดา
จั่งว่า
อิหยังจะเป็นแน่นะว่าข้อยว่า
ให้เพิ่นใส่อีกว่าซั้นก็ไปฉีดยาอีกหน่อยว่าอยากอันนั้นให้เพิ่นใส่อีก
ไปซักยาไปฉีดยาอีก
แต่ว่าเห็นเพิ่นอาเพิ่นแทงเลือดออกมาก็แปลว่าเลือดมันเหนียวๆนะเนาะ
โดย เลือดนั่นดำดำ
เลือดดำๆนั่นน่ะ
อืม
ในดำเหนียวๆน่ะ
อ่า
โอ้ยเอาข้างกายมึงดูพี่น้องเป็นตาสั่งมึงเนี่ยกว่า นอนบาดเนี่ยข้างกายโลด
โอ้ยพอดีมีอั่นเอื้อยเพิ่นทาง
มาไปมาไป
มามินนี่
เมืองนอก
อือ
อีเผือกเฮ้อ
เมื่อคืนนี้
โอ้ยอยากกับใครกินโลดลูก
อือ
อยากก็ไปใครกินโลดไป
อิหยัง
เอื้อยทางอังกฤษ
ซื้อเพอเขามาให้
เอื้อยเพิ่นทางอังกฤษเพิ่นฝากเงินมาให้พันหนึ่ง
ไปกินโลดไปกินโลด อื
คืนนี้
มดีใจนำเหมือละลาย
อ่า
ปล่อยขายมขายา
โดย
พอได้
ซื้อบักพริกแป้งนัว
อืม
โดย
หยังก็แล้วแต่เลา
อืม
ข้อยจนว่าน้ำนองว่าโอ๊ยควันเอ้ยคันเอื้อยเป็นนั่นนี่คือเอื้อยสิบ่ย่างว่ะ
ชีวิตประจำวันหั้นแหละ
อืม
เอื้อยนี่คือสิบ่รอดเพราะเป็น
เอามาลูกก่อนมา
สิบ่ย่างแหล้ว เซาเซา
เลี้ยงแทนเด้อ
สู้สู้
มาสวัสดี
เมื่อยก็
เฮ็ดแนวใดก็
แม่ลูก
เมื่อย
สู้สู้ไปซะก่อนหั้นแหละ
มือลงเตา
อืม
หันใจแหน่นเขา
เตาไปลูกเร็วตาเกือบนะ
สั่นว่าวับเขาทันที
ตาเกือบแล้ว
ส่งคือขาทะลุมาสวัสดีป้า
ลูกก็ยังอยู่
สบายดี
ลุงมา
ก็อยู่
ลูกละสบายดีพ่อแม่เลย
สวัสดีป่ะลูกเร็ว สวัสดีพ่อแม่เร็ว
สบายดีพ่อแม่จ้ะ
สบายดีพ่อแม่
อืม
อืม
มาจากชั่วโมงแค่นี้
บ่ได้คือพ่อคือแม่บักอันนี้
เออ
แต่เบ็ด
ไปแต่มัน
มาจากเบส
<laughs> แล้วก็เอื้อยอีกทางอเมริกาเพิ่นฝากมาให้สองพันเพิ่นว่า ตัวเพิ่นเองน่ะคือว่าแหละเพิ่นก็ได้ทำงานอยู่คุมื้อเพิ่นว่านะ อือ
อืม
เลย
ได้ทำงานอยู่คุมื้อก็สิไคกว่าแม่น เอื้อยเอยแม่น อันนี้เราสิไปเฮ็ดอิหยังเนาะ อยู่ก็อยู่ซื่อซื่อ อยู่ให้มันม้มมื้อไปซื่อซื่อแต่ละมื้อบ่ได้เฮ็ดอิสัง
โอ้ย ลูกคอยว่าแม่เอ้ยจะไปหาขี้ซี่นะบ่เจ้าอย่าไปเมื่อยกับว่า
เมื่ออาบน้ำ
บ่ว่าตาแม่เมื่อย
แล้วก็มีพี่อีกคนหนึ่งทาง อั่น เมืองไทยหั้นแหละ ห้าร้อยบาท
แม่
เห็นแม่เมื่อย
อืม
ลางเทื่อจกมาเทื่อละน้อย
แล้วลงแล้วโอ้ยว่าจะไม่ทราบ
อ้าว ก็เว้าเทื่อละน้อยเนาะ
เจ้าจะหาเฮ็ดหยังขี้ซี่เจ้า
อุ๊ย ไม่
อืม
เราคือเสียงขาดใช่ปะ
<laughs> บ่แม่นเดะนี่
กินกินมึงมายังนะเมื่อไหม
อืม อืม
ห้าร้อยบาท พอดีรวมเป็นทั้งหมดน่ะ พอดีสามพันห้า โอ้ย สามพันห้านี่เลาก็ใช้ ได้หลายมื้อเติบ
โอ้ยบ่ว่าแล้วพี่น้องโอ้
อืม
บ่เว้าแล้วว่าซั้น
ย สิท้อก็เห็นนั่นแหละอืม
ก็แม่นหั้นแหละเอื้อย แม่นก็ต้องใช้แบบให้มันเป็นประโยชน์หั้นแหละเนาะ
อืม นั่นแหละ
อืม
อือ
ใช่มัน
เงินเพื่อสิได้มาเนาะพี่น้อง
จำเป็นแหละจังใช่
เฮ็ดแนวใดซะ อื้อ
โอ้ยจับ
นี่แหละ
ผู้พ่อน่ะ
ไปนะ
นั่นแหละ
มาจับนี่
นก
อืมมาจับนี่
บังห้ามใบยังอะนะฮัม
มาจับจับเข้ามาซื่อซื่อ
นั่นแหละ
ใบพัน
มาจับ
ยับเข้ามามาจับอืม
กับใบพันกับใบลอย
โถโถใบพันกับใบลอย
เอา
งามแล้วจังจับลูกละ
ไม่รู้จัก
อื
โอเค
เอาเอา
ม
สามพันห้า
เอา
อ่าถูกขอบมขอบใจละลายเด้อพี่น้องเลย
เอา เอา เอาการ
อ่ะ พอแล้ว
ขาก็
เอาลง
ขากันไอ้เมื่อมันพอจะบุญมาหมอผู้ขาผู้ขาก็ขอ บุญกุศลมีบุญคำนำสู่เด้อบุญคำนำสู่เจ้าเด้อแล้วก็
ขอให้มีบุญขับนำสู้เจ้าเด้อพี่น้องเอ้ยให้ชุมเจ้าหางมีกินดี
ให้อยู่ดีมีแห้ง ความเจ็บและความขาดอย่ามีและขอสุขภาพเข้มแข็งอย่ามีโรคมีภัย
สุขภาพเข้มแข็งอย่าให้มีโรคมีภัยหยังมาใกล้ชุมเจ้าเด้อพี่น้องเอ้ย
สภาพความการงานก็ขอให้รุ่งเรืองให้มีดีให้เดินทางมาหาเบิดทุกผู้ทุกคน
อืม ทั้งเอื้อยทั้งน้องอยู่พุ่นอยู่พี่ก็ให้เป็นลุงเป็นเรื่องเบิดทุกผู้ทุกคน
บ่ว่าทั้งคนทั้งที่เกิดทุกผู้สาธุเบิดทุก
โยนมาหาเราอีกแล้วยังบ่ได้ลืมเลยครับนี่
ความ
ทาน
ทุกทุก
เจ็บ
ที่ว่า
เทื่อ
ความไข้ก็บ่ให้มาใกล้ท่าเจ้าเด้อเอื้อยน้องแต่ละ
ทุกคนที่ทั้งที่ก็ขอให้สุขภาพ
โอ๊ย
ผู้ละคน
แข็งแรงขอให้อยู่เย็นสาธุขอบ
ขนลุกเดะ สาธุ
ทางใต้ฝ่ายเหนือก็บ่ว่าฝั่งไทยฝั่งลาว
คุณเลยสาธุ ดีมีแรงทุกผู้คน
สาธุ
ผู้เบิ่งผู้แยงพวกขาน้อยก็ขอให้จงเจ้านั้นตลอดปลอดภัยเฮ็ดหยังทำหยังก็ให้มีแต่แนวหลั่งไหลไผมาเข้ามาเงินทอง
โดย
บ่ให้ชุมเจ้ายากจนจักเถื่อมีแต่ความร่ำความรวย
แม่นเนาะ
ให้ได้เบิ่งบ้านเบิ่งเมืองเบิ่งเอื้อยเบิ่งน้อง
พี่น้องก็ดีกับผู้ข้าหลายก็ผู้ข้าก็
ขอบมกขอบใจหลายๆ
บ่จักแนวสิเว้าผู้ข้าก็เลยพี่น้องเอ้ยก็มีแต่แบบว่ามีแต่คำขอบคุณหลายๆเจ้าที่ว่าคือแนวนี้แหละที่ว่ามาช่วยทางผู้ข้าก็ได้
ขนาดว่าถ้าข่อยอยู่พื้นดินถ้าเจ้าขุดขึ้นมาได้ข่อยก็โอ้ยข้าวเอ้ยบ่มีทางสิเว้าแล้วแหละเอื้อย
<chuckles>
บ่จักแนวสิเว้ามีแต่ว่าดีใจแล้วก็เบิดทุกอย่างที่ว่าคือที่ว่าโดยมันก็
ก็แม่นหั้นแหละขอบคุณเบิดซุคนหั้นล่ะที่ช่วยเนาะ
โดยเพราะว่ามันก็
ขอบคุณเพิ่นผู้อยู่พุ่นก็
ผู้ข้าก็บ่เคยมีหั้นแหละ
<coughs>
ขอบเบิดทุกผู้ทุกคนนั่นแหละ
ขอบคุณเบิดซุผู้ซุคนเด้อพี่น้อง
มาห้ามเด้ขอบคุณป้าลุงแม่ลูก
อันนี้ลูกมานั่งลงไปเลยลูก
ขอบคุณลูกหละ
ขอบคุณป้าลุง
ไปเข้ามาเลย
ขอบคุณเด้อพ่อแม่เอ้
เด้อ
ขอบคุณเด้อ
ยจ้ะ
ขอบคุณเด้อพ่อแม่เอ้ยที่ช่วยเหลือเขาน้อยฝาก
ที่มาช่วยเหลือ
อืม
ส่งเงินมาให้เขาน้อย
อืมอุ้ยว่า
อืม
ขอบคุณหลายๆวันนี้
เป็นเลย อืม
ครับ
ขอบคุณหลายๆเด้อ
อื
ครับอยู่ดีมีแรงบอก
อืม
ม
เพิ่นนะลูก
ให้อยู่ดีมีแฮงบุญคำนำสู่เด้อ
อืมอืม
สาธุ
หาเก็บเงินซะบ่น่ะ
สาธุ
สาธุไปทุกผู้ทุกคนเด้อ
แม่บ้าน
เออ
แปดนาที
โอ๊ย จักสิเฮ็ดแนวใดล่ะพี่น้องเอ้ย เราก็บ่มีหยังตอบแทนเนาะ นอกจากคำขอบคุณ
แม่น
โดยก็
นั่นแหละเอื้อยก็จักสิเอาหยังตอบแทนนั่นแหละ
ขอบคุณขอบคุณย่อมือให้
โตอ้ายโตเอื้อยเพิ่นคือกัน จักสิไปทำงานอยู่ซัง คือคุมื้อนี้ก็
อืม
ทำงานหยัง
โควิดก็บีบอยู่
มีแต่ยามเกี่ยวข้าวไปหารับจ้างเกี่ยวข้าวแล้วนี่
พู้นแหล้วบัดเกี่ยวข้าวพู้นแหล้วเพิ่นจั่งสิได้ไปหารับจ้างเกี่ยวข้าว
โดยก็
อืม
โดย
พู้นแหล้วสิไปเกี่ยวเราพู้นแหล้ว เอ้า <laughs>
พี่น้อง ได้ไผก็ได้เนาะคะแนนว่า <coughs> นำอันนั้นก็บอกแหน่นะพอได้ไปช่วยหั้นนะเบิดทุกคนนั่นแหละมีหยังก็ได้บอก
อืม
<chuckles>
ข้อยบ่หาแต่เจ้าอันนั้นนะคะ
อืม บ่หาโดยหาแต่
บ่อึด บ่อึดคนสิมาเกี่ยวให้ดอกเราน่ะ
โดย
ข้อยถามข่าวแล้วข้อยรู้เรื่องข้อยก็ไปโลด
<chuckles>
ข้อยบ่ให้ซ้อตัวนั้นน่ะข้อยสินำเจ้าแหละท้าวเอ้ย
แต่ว่าบอก คุณหมอขวัญแหน่พวก เอื้อยน้องลูกหลานก็มีหยังกันนั่นเด้อว่า
แต่ละผู้ละคนเอื้อยน้องผู้เบิ่งข้อยนั่น
โอ๊ยก็ตามที่เห็นหั้นแหละพี่น้องเอ้ยเลาก็
อืม ข้อยบ่ได้ปาจักดีแหละ
<coughs> ก็ หาเช้ากินค่ำก็ตามที่เราเว้าคือแต่กี้หั้นแหละ ชีวิตเลาก็บ่ได้สิตกต่ำปานนี้แต่ก่อนหน้านั้นนะ
โอ้ย
เลาก็ ส่ำบ้านส่ำเมืองเนาะ
มื้อนี้เพิ่นชวน
โดย
หมดแล้วบานะ
ขึ้นโคกไปหาเห็ดปวกเพิ่นว่า
ปะเนาะอืม
ก็คือว่าแหล้วคนเรานะพี่น้อง
เพิ่นว่า ย้านเพิ่นเมื่อยว่า
มันบ่แน่นอนชีวิตคนเรานะ
โอ้
อื้อ
อืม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 
อยากเมือ
มา
เผือกก็พอเผือก
โดย
เก้านาทีปลายเลย
อืม
อย่าเฮ็ด
ลาบ่
ลาโลด
มันลูก
อ้า ไว้ใช้ไว้จ่ายหั้นแหละอ้ายเอ้ย
โดย
โดย
ขอบคุณหลายหลายเบิดซุผู้ซุคนทั้งสามท่านนั่นล่ะที่
สาขอบคุณหลายเด้อ มีแรง
ส
ฝากมา
ทุกคน
าธุขอบคุณหลายๆเด้อ
สาธุ อยู่ดีมีแรง
ขออยู่ดีแม่
อืม
สาธุ
งให้ละไม่รวย
ยืนยืนเด้อพี่น้องเด้อบ่ทุก
ให้ร่ำให้รวยเบิดซุผู้ซุคน
ขอบคุณเบิดทุกคน
คน
โดยที่ว่า
ที่ติดตามพร้อมแล้วก็ให้กำลัง
โดย
โดย
ใจ
โดย
เนาะ ขอบคุณหลายหลาย
โดย
เราก็บ่ได้คิดไว้ว่า แต่ว่าเราก็คิดอยู่ตรงที่เราเว้าหั้นเดะว่า เออ แบบ อยากให้มีผู้ซัปพอร์ตตลอดหั้นนะ พอบ่ขาดว่านะ เนาะ
โดย
นั่นแหละ เพิ่นก็ฝากมาก็ดีใจ
แต่ว่าผู้ข้าก็สิ มั่นความทำความดีพี่น้องสาธุสาธุ
อืมเพิ่นสิหมั่นทำความดีเพิ่นว่า
อืมอืมแม่นายทำความดีหันแหล้ว
ผู้ข้าก็ได้
ไม่
ไว้
โดย
เกี่ยงกับผิวขาแคะ
ทำความดีเพื่อแต่น้อง
สิสาธุต่อเอื้อยต่อน้องผู้ข้าก็ได้
อืมอืม
อย่าเห็นลูกไปไสนะ
พ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง
เอาเป็ดไปให้ป้าแต๊ะ
จ้ะสบายดี
โดย
สบายดี
สวัสดีพี่น้อง
พี่น้อง
สาธุ